ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกทุกท่านครับ นำพาพี่น้องปองไปมาบอกว่าจากกัน <coughs> เมื่อนี้อาทิตย์พ่อน มี ของดีนะครับของขลังพระดีพระขลังพระดังนะครับ พุทธคุณสูงนะครับ ทุกด่านเก่งทุกด่านเลยนะครับเรื่องของพุทธคุณ นี่คือเป็น พระลีลาจิ๋วนะฮะ <coughs> เป็นยุคเก่าๆยุครุ่นแรก นะครับยุคเด็กๆของหลวงพ่อกรวย นะฮะหลวงพ่อกรวยวัดโมสิตารามนะครับจังหวัดชัยนาทนะพี่น้องป้องไปนะครับถ้าเอ่ยชื่อหลวงพ่อกรวยนี่ต้อง รู้จักกันหมดนะครับ อ่า อันนี้เอามาให้เบิ้งนี่ นะครับพี่น้องบ่ได้แบ่งเด้อ บ่ได้แบ่ง นะครับ อ่า หลวงพ่อกรวยนะครับท่านเป็นพระ ที่ นะครับปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับแล้วก็มี เขาเรียกว่า วิชาอาคมนะครับ ทุดาน นะเก่งมากๆเลยนะครับ ถ้าผู้ใด อยากสิฮู้ประวัติท่านก็เข้าไป ชม หรือว่าเข้าไปศึกษาทาง Google หรือว่า YouTube นะครับ คิดบ่ออก นะครับ คิดบ่ออกบ่ฮู้เรื่องอิหยังอยากรู้เรื่องหยังให้ถามพี่กูให้ถามพี่ยูนะครับพี่กูกับพี่ Google ถามพี่ยูกับพี่ YouTube เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะครับ <coughs> เรื่องเล่าอีหยังต่างๆนะครับ เพิ่นสิรวบรวม อยู่ใน Google หรือว่า YouTube อ่าบ่คือสมัยก่อนนะพี่น้องครับอยากสิฮู้พระอันใดนี่นะครับหาซื้อหนังสือได้มาเทียบมาเบิ่งเด้ นะครับกว่าสิพ่อนี่หมดเงินหลายเด้ครับสมัยก่อนนี่นะครับบ่ธรรมดา นี่ครับอันนี้คือเป็นลีลา อ่าลีลา เดินย่องนะครับ อ่าพุทธศิลป์นี่คล้ายๆกับลีลาสันยืนนะฮะ อ่า คล้ายๆจังหวัดชัยนาทเพราะว่าสิมาในรูปแบบเดียวกันแต่ว่าอันนี้เป็นของหลวงพ่อกรวยวัด โบสิตารามนะครับ อ่า ถ้าว่าอดีตหรือว่าปัจจุบัน นะครับ ลูกศิษย์ลูกหานี่มากมายนะครับ ท่านเก่งมากๆเลยนะครับเรื่องเกี่ยวกับการสักยันต์ ถ้าผู้ใด ได้ไปสักยันต์กับเพิ่นนะครับสมัยก่อนนะสมัยก่อนสักยันต์ เขาเรียกว่า ไอ้ หนุมานเชิญทุ่งนะ คงกระพันชาติเหนียวครับแมงวันบ่ได้กินเลือด นะเรื่องจริงนะครับไม่ได้พูดเล่นนะครับ บัดสิว่าไอ้ทิพย์พรโอ้ยเจ้าคือโม่แต่บ่ได้โม่เด้อ นะครับเขามีประวัติเขามีอย่างนะครับนี่ครับผมมีห้าองค์ครับพี่น้อง อันนี้ย้ายให้ไว้ครับ ย้ายให้ มรดกตกทอดมานั่นละพี่น้องป้องไป อ่าผมสิได้พระหลายเด้ เออเป็นลูกไส้ล่ะแต่ว่าผมมัก นะ เกิดมากับมักนี่ละเรื่องเกี่ยวกับพระคุงพระเครื่องแต่ว่าพี่ไส้พี่หยังพี่สาวเพิ่นบ่ได้มักดอก อืม เออแต่ว่าแต่ของมักครับมีความสวยงดงามมากนะครับเพิ่นว่า พระหลวงพ่อกลวยนี่สิเว้าฟังพี่น้องครับ เออ ดีนะครับหลายหลายด้านนะครับบ่ว่าสิเป็น ด้าน คงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัยหรือว่าสิเป็นเกี่ยวกับ เรื่อง ภูตผีปีศาจนี่ครับกันผีกันสางกันคุณไสยนะครับ นะครับแต่ผู้ใด มีพระของเพิ่นนี่ถือว่าโชคดีนะครับบ่แม่นว่าสิเจ้าสิมีเงินแสนเงินล้านมีเงินแล้วรวยแล้วจะสิได้ของเพิ่นเด้ครับ ถ้าบ่มีวาสนาต่อกันนี่บ่พอนะฮะ นะครับเอ่อถ้าเอาอีกอย่างหนึ่งนะครับพี่น้องครับ ถ้าหมู่เจ้า นะครับอ่ามีพระของเพิ่นแล้วนะครับ ไปด่าพ่อรอแม่กันห้ามด่าพ่อด่าแม่นะครับ อ่าบ่ดีนะครับ อ่าเพราะว่าเพิ่นห้ามนะครับเพิ่นห้ามอืมถ้าไปด่าพ่อรอแม่กันถ้าบ่ถึกดึกคุ้มดัง สมัยนี้ เอ่อก็เป็นไข่ป้วงแหละครับ บ่เจออีดาบ <coughs> เดี๋ยวนี้มองเห็นหน้ากันซื่อๆ ไอ้คอกไอ้แคกครับเมื่อคืนฝนตก <laughs> กี่มูกไหลอยู่ เออ เอาง่ายๆพี่น้องครับ เออขนาด เห็นหน้ากันซื่อๆนี่ก็ยังมองหน้ากันซื่อๆฆ่ากันแล้วเนี่ยสมัยเนี่ยมันเป็นอีหยังกันยังว่า บ่ต้องด่าพ่อด่าแม่กันหรอกอืมเออ เออ แต่ว่า เออบอกจักหน่อยนึงเป็น ว่ากันจังซั่นจังซี่นี่ถวายลูกปืนให้กันละ หางสั่ง หา ฆ่ากันง่ายได้นะส่วนออกข่าวออกข่าวแต่ว่าเฮากะ เอ่อเพื่อว่า ผิดนะครับอย่าไปด่าพ่อรอแม่ อย่าไปด่าพ่อรอแม่กันเพราะว่าเพิ่น บ่ดีครับผิดศีล เออ แล้วก็ ทำความดีพร้อมเออ นี่ฮะอันนี้องค์นี้เพิ่นแขวนคอเลยครับพระองค์นี้นะครับน่าสิตลับแตกมีเทียนพร้อม สิมาแนวใดบ่ฮู้จักนะครับ อ่านี่ครับเบิ่งมีเทียนพร้อม ผมก็สิ สร้างตลับแล้วฮะตลับไปเพิ่นตัดตลับเงินนะแขวนหาองค์นี่แหละ โจอ่า อิหยังขึ้นเอ่อพุ่นน่ะหมดมาอีกแล้วฝนตกแท้ๆ เออ เป็นหยังล่ะทิศพร เจ้าคือสิมาโปมแท้ โปมโปมโปมอยู่ล่ะ เออ <laughs> บ่ได้โลภมากเด้ แฮงมีของดีหลายแฮงดีตัวพี่น้องปองไปอ่า แมวหน่อยแมวหน่อยอืมอ่ะไปทั้งพุ่นลูกไปทั้งพุ่น โอ้ย อืม นี่แหละครับอันนี้เป็นอยู่ในข้อป่ะฮะอยู่ในข้อเพิ่นนะ นะครับ นี่ป่ะครับอยู่ในข้อเพิ่น มีเทียนมีหยัง อาจจะยึดไว้ อาจจะตกแตกหรือจังใดผมบ่ฮู้จักนะ เปิดหน้าไว้อันนี้อันนี้ ลีลา จิ๋วนะฮะจิ๋วแต่แจ๋ว ของหลวงพ่อกลวยนะครับนำมาให้พี่น้องปองไปได้เบิ่งกันเป็น เนื้อดินนะครับเนื้อผงผสมหวานผสมผงใบล้านนะครับหาได้ยากเลยพี่น้องครับตอนนี้ นะครับหาได้ยากนะฮะหาได้ยากมากเลย อย่าว่ามีเนี่ยครับมีของเพิ่นองค์เดียวกับสุดยอดแล้วนะ แต่อันนี้ของผมมีหลายก็เพราะว่า ปู่ย่าตายายเพิ่นเก็บสะสม เนี่ยพอสมัยก่อนพ่อแม่คอยเป็นลิเกเด้ นะครับเป็นลิเกผมคนโคราชนะครับ เพิ่นกับพากันไปห้องลิเกมองนั้นมองนี้อาจจะผมว่าอาจจะได้ ไปพบไปพ่อ อ่าพระเดชพระคุณท่านบกกับบูฮูจักนะครับหลวงพ่อกวยกับบูฮูจักนะฮะ นะครับ อาจจะได้ของดีกันมาหลาย นะผมยังไม่ได้ค้นอยู่เด้ พ่อแม่ให้เป็น ห่อเป็นห่อพอเด้แต่ว่าได้ค้นอยู่แต่ผมค้นพ่ออันนี้ผมก็เลย เอ่อบ่ฮู้จักว่า เป็นหลวงพ่ออย่างแรกๆนะครับ ผมก็เลยไป ใส่พระองค์นี้ไปนะครับ เพราะว่าผมชอบไปตลาดพระทุกวันศุกร์ หรือว่าทุกวันอาทิตย์ นะครับ มักไปตลาดพระ ตลาดพระเครื่องนะฮะมักเนาะ มีเงินอะไรก็เศร้าด้วยข่อยก็ได้เออแต่มัก นี่ฮะใส่หนึ่งไปเขาก็เลยมาทัก เออทัก เออก็เลยว่า น้องขอขอชมหน่อยเพิ่นว่า ก็เลยให้เพิ่นเบิ่ง น้องรู้เปล่าพระอะไรเพิ่นนั้นบ่ฮู้จัก ผมบ่ฮู้นะครับ ผมก็ว่าเป็นลีลา ทุ่งเศรษฐีจังซี่นะ เอาไปค้าไปขายจังซี่นะ เออเป็นของยายจังซี่นะก็เรียกว่า พ่อแม่แม่เก็บสะสมเอาไว้ก็คือว่า อาจจะเป็นของดีเป็นของเก่าของเก่าอะไรครับผมก็ว่าผมแขวนแล้วผมก็รู้สึกว่าเออมันสบายอกสบายใจ นะครับ มีความหวัง นะ เอาไปเอามาพี่น้องเออเอาไปเอามา จังใดอัน จังใดเพิ่นเลยว่า ไม่รู้จักจริงๆเหรอเพิ่นว่าบ่ว่าผมก็บ่ได้เป็นเซียนเนาะผมเป็นศิลปินก็เลยว่าผมมาชอบมา เล่นมา เอ่อเบิ่งพระเบิ่งหยังนะครับชอบก็ เช่าเก็บสะสมแต่นะผมก็บอก อันนี้เป็นหลวงพ่อกลวยนะเพิ่นว่าอ้าวเจ้าคือหู เม็ดน้อยๆสิคอยว่าเป็นลีลาอันพุ่งเศรษฐีไปไม่บอกคอยวางสินะ อ่านี่หลวงพ่อกลวยนะครับเพิ่นว่าหลวงพ่อกลวยวัดโฆสิตารามรู้จักไหมรู้จักครับอ้าวรู้จักเหรอ เออแต่ว่าก็เห็นแต่เหรียญเพิ่นแต่ว่าของปลอมหลายหลายคอยวางสิเนาะแม่นนะครับราคามันสูงครับ เอออย่าว่าแต่ราคาเป็นแสนเป็นล้านนะครับเอาแค่ราคาเป็นหลักร้อยนี่ครับมีราคาเนี่ยครับปลอมมาให้ละคน เออแต่ว่าพระหลวงพ่อกลวยนี่ มีมูลค่านะครับพี่น้องครับ เหรียญอนุมานเชิญธงนี่แพงนะฮะ เหรียญกันลักเป็นแสนขึ้นนะฮะ มีหลายเนื้อ อ่า หลายหลายมีหลายพิมพ์ อ่านะครับพี่น้องเอาไปศึกษาเอาแล้วกันไปถามพี่กูพี่เกิลกันแล้วกัน เออพี่ Google หรือว่าพี่ YouTube ก็เลยว่าเป็นพระของหลวงพ่อกลวยโชคดีนะเนี่ยเพิ่นว่าหายากตอนนี้หายากแล้วนะเพิ่นว่าเป็นยุคแรกๆท่านทำกับมือนะเนี่ยเพิ่นว่า อ่า พี่เป็นคนชัยนาทเพิ่นว่า เพิ่นเปิดออกมาโอ้ยในข้อมีแต่หลวงพ่อกลวยมากทั้งเหรียญเหรียญหลายอย่างครับเราบอกว่าอันนี้เป็นเหรียญอนุบาลเชิญธงอันนี้เป็นรุ่นนั่นปีสองสามทวงสองเพิ่นปอกเพิ่น อันนี้สมเด็จแหวกม่านนะโอ้รุ่นใหญ่นี่หายากเล่นกันเป็นงามครับ เพิ่นเป็นคนพุ่นเลยนะครับเป็นของพ่อเพิ่นว่า แต่อายุเพิ่นก็หลายอยู่เพิ่นบ่เรื่องแหละผมก็ถามอายุพี่ประมาณกี่ปีก็หกสิบกว่าแข็งแรงเพิ่นว่าเพิ่นเป็นเซียนพระ มาจากชัยนาท สวยนะเนี่ยเพิ่นว่าของพี่ มี บินเพิ่นว่าหายากนะเพราะว่า ลีลานี่ ของท่านจะมีหลายหลายพิมพ์เพิ่นว่าพิมพ์ ไข่ป่าขางเม็ดก็มีพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางแต่ว่าพิมพ์จิ๋วเนี่ยจะหายากแล้วเพิ่นว่าเพราะว่ามันน้อยมันตกหายก็หาบ่พอเพิ่นว่า เออ นี่ฮะเพิ่นเอาว่าเอาไปให้เด็กแขวนหรืออะไรเนี่ยครับเบิ่งครับจะมีมูลสารนะฮะ นะครับมีมูลสารโดดเด่นมากมายอันนี้เป็นเทียนนะครับเพิ่นเอาเทียน ใส่ไว้นะครับเป็น ของย่ายของย่าของยาของย่าย นะฮะพี่น้องครับ นะสวยงามมากก็ดำมิบเลยพี่น้องครับ ผมเลยมาแขวนว่าพระ แขวนองค์ใหญ่หลายกับปวดข้อพี่น้องครับองค์น้อยๆนี่แหละ นะครับนี่ ไปสั่งทำตลับเงินอยู่พี่น้องครับเล็กๆอย่างนี้แหละสั่งแล้ว นะครับ เพิ่นว่านี่หลวงพ่อนะ ทำเองกดพิมพ์เองนะเพิ่นว่าเอากับบ่ฮู้จักดอกแต่ว่าเพิ่นบอกฟังเนาะ โชคดีนะที่ ได้แขวนหลวงพ่อพระหลวงพ่อหายากแล้วเพิ่นว่า ยิ่งเม็ดเม็ดเล็กๆอย่างเงี้ยราคาตอนนี้กำลัง แพงเพิ่นว่า เห็นไหมข้างล่างเป็นยังไงเพิ่นก็บอกเนาะผมว่าข้างล่างเนี่ยสิเป็นกีบบัวเด้อ อันนี้เป็นลีลานะครับ ท่าก้าวย่าง ลีลาย่องนะครับนะครับ เม็ดขนุนจะใครไม่ลีลา เม็ดขนุนเนาะ นั่นเนาะพี่น้องเนาะ เห็นไหมครับเนื้อนี่ดำครับผสมใบล้านครับผงใบล้านพร้อมแล้วก็มี ผงพุทธคุณนะครับแล้วก็มีหวานต่างๆนะครับมีมูลสารต่างๆที่ท่านเก็บสะสมเพราะว่าหลวงพ่อกลวยเนี่ยท่านเป็นพระที่ มักศึกษานะครับเก่งในด้านสายเวท นะฮะ สายเวทนะครับผมเข้าไปเบิ่งไปชม นะครับบ่ว่าสิเป็นเรื่องของปาฏิหาริย์อันปาฏิหาริย์บ่ นะครับบ่ว่าสิเป็นเรื่องเกี่ยวกับ มีคนลงไว้นะครับลงบันทึกไว้ใน YouTube หรือ Google นะครับเรื่องเกี่ยวกับประวัติของเพิ่นนะโอ้ ถึงนะครับ สมัยก่อนท่านที่เก่งนะครับ สมัยก่อนสมัยนี้ก็ ทุกสมัยท่านก็เก่งนะ สักยันต์ นะครับสักยันต์ ท่านนี่สักไข่มดนะครับผู้ใดมาขอนะครับสักไข่มดนะครับ ท่านเป็นคนพูดตรงเป็นคน แบบ แรงๆอ่ะแรงๆอ่ะจริงใจอ่ะแบดแบดนะแบดแบดนะเพิ่นว่า <laughs> ภาษาเลยข่อยก็ได้เดี๋ยวว่าเด้อหลวงปู่เด้อ เดี๋ยวเพิ่นเพิ่นบ่ไปใส่เลยครับหลวงพ่อครับ หลวงปู่หลวงพ่อเอิ้นหลวงปู่ก็ได้หลวงพ่อก็ได้ ท่านก็ยังคุ้มครองลูกหลานลูกศิษย์ของท่านอยู่นะครับ เป็นลูกศิษย์ท่านนะครับไม่มีอุดไม่มีอดนะฮะผมอยากได้อยู่ครับหลวงพ่อกลวย เอามาลาธนาอยู่แต่ว่าของปลอมมันหลาย ของแท้ๆนี่หายาก บ่มีถ้าบ่เป็นท่านที่มีเงิน เอ่อมีเงิน แล้วนะฮะ สิเป็นเจ้าของนะครับ บางครั้งมีเงินก็มีเงินก็ซื้อไม่ได้เหมือนกันนะฮะเพราะอะไรครับ สิเป็นสิอยากได้เป็นของเพื่อนนะอยากได้ของเพื่อนมา อาราธนาขืนข้อหรือว่าบูชานี่จะบอกให้ครับต้องมีวาสนาต่อกันด้วยนะครับแล้วก็ต้อง ทำความดีห้ามนะครับท่านบอกว่า ห้ามด่าพ่อรอแม่กัน อุยตาย อืม อืมตกเลย ขวมปานนันท่วมกระไดอืมบ่แม่นบ่แม่นเหล่นทั่วได้เนี่ย เออผิดกฎหมายเด้อืมเขาจะว่าไอ้ทิศพรจะไปเฮ็ดหยัง คือเม็ดทั่วบ่แม่นเด้อบ่แม่นเด้อนี่ลีลาเด้อลีลาเด้ออืมลีลา จิ๋วนะครับเม็ดขนุนโอ้ยไม่แม่นลีลาจิ๋วเอ่อเรื่องบางคนก็เรียกว่าครับลีลา อ่าลีลาเกาย่อง เม็ด อ่าน้อยหนานะครับหรือว่าเม็ดบักเขียบบ้านข่อยบักเขียบน้อยหนา เอออีสานเอิ้นบักเขียบ เนี่ยบ้านข่อยโคราชเอิ้นนี่แน่ น้อยแน่ เอาอีหยังกระสร้างเถอะดีหมดละเห็นไหมครับงามงามมากเลยครับข้างล่างจะเป็นกีบบัวนะครับดำปึ๊ดนะพี่น้องครับ นะฮะด้านหลังนี่จะเป็นรอยนิ้วมือครับ หายากครับ อ่า บางผู้บางคนนี่ หาพระหลวงพ่อกลวยแท้ๆนะครับมาแขวนนี่ยากแสนเข็ญ นะครับ บ่เป็นรวยมีเงินล่ะสิเปลี่ยนเจ้าของนะครับ ราคาสูงนะครับหลวงพ่อกลวยท่านเก่งหลายอย่างนะครับท่านสักยันต์นี่บอกให้เลยว่า อนุมานเชิญธงนะ นะครับใครมาสักยันต์ของท่าน มาสักยันต์ของท่าน นะครับรับรองเลยว่าเพิ่นว่า แมงวันบ่ได้กินเลือด ฟันบ่เข่า แทงบ่เข่ายิ่งบ่ออกยิ่งบ่แตกยิ่งและออกก็ไปเข้า อ่า มีประสบการณ์นะครับพี่น้องบ่แม่นว่าคอยสิ โปรดใช้วิทยาในการรับชมนะฮะ นะครับแล้วก็โปรดวิทยาเอ่อโปรดใช้ดาวเทียมด้วย <laughs> เออหรือว่าเอ่อโปรดโปรดใช้ เอ่อ วิจารณญาณในการรับเบิ่งรับชมนะครับอันนี้ผมบ่ได้มาให้พี่น้องป้องปายเบิ่งแล้วก็งมง่ายอย่างนะครับมันเป็นความเชื่อแต่ละบุคคลนะ ประเทศไทยหรือประเทศใดก็สร้างนะครับอ่าถ้าอยู่เจ้ามู่เจ้าสินับถือศาสนาใดก็สร้าง เพิ่นก็มีของขลังคือกันนะครับศาสนานี่ก็มีของขลังศาสนานี่ก็มีของขลังศาสนาพุทธก็มีของขลังรับถือพุทธผมก็ได้ นะครับนับถือเอ่อนับถือศาสนาพุทธตั้งแต่เกิดแต่น้อย อ่า เพราะอย่างฮู้บอก คณาจารย์หรือว่าอาจารย์เกจิ มีหลายนะครับพี่น้องครับ มีเยอะนะครับ ตั้งแต่สมัยได้แล้ว ประเทศไทยตั้งแต่เพิ่นสร้างพระมาสมัยทราบดีสมัยหน้าดูนสมัยพันกว่าปีเจ้าแม่จามเทวีสร้างพระลงมาลงมาเป็นลงมาไหลลงมา สมัยบาย่นสมัยศรีวิชัยอย่างกระสร้าง เพิ่นสร้าง พระสร้างของขลังหรือสร้างอะไรก็ว่ากันไป เครื่องร่างก็มีหลายนะครับ คนเฮาก็ได้ นับถือหรือว่าเอามาแขวนข้อเป็นพระเครื่อง แล้วแต่ผู้มักสายใดสายเหนียว หรือว่าสายโชคลาภสายค้าขายแต่ว่าของหลวงพ่อกลวยนี่ครับพี่น้องครับ ดีทุกด้าน นะครับดีทุกด้าน เพราะว่าสิเป็นเรื่องเกี่ยวกับ คงกระพันชาตรีนะครับ เพราะว่าสิเป็นเกี่ยวกับ อืม แมวหน่อยก็มานอนนำหมาหน่อยก็มากวนนี่แหละเอานอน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  อืมอืม นั่นนั่นอารอดเอานอนนอนเอานอนนอนนอนโอ้ยนอนหือ เออ ไปใส่บ่ได้ตัวติดพอมันทั้งหมาทั้งแมว อืม เรื่องเกี่ยวกับ คงกระพันชาตรี เคยมี คนแขวนเหรียญของท่านนะครับ ไปโดนยิงปืนยิงบ่ออกออกกับบ่เข่าถือฟัน กับบ่เข่าบ่ได้ระคายผิวแล้วก็พูดตรงๆนะครับยังมีอีกนะครับพี่น้อง อ่ายังมีคนสักยันต์นี่ท่านสักให้หมดนะครับ อ่าท่านมีความเมตตานะครับ เป็นผีบ้าครับ ไปหาเพิ่น เออก็มีครับสักให้นะครับคนสติบ่ดีหรือว่าที่คนที่บุบปวงอย่างเพิ่นเบานะผมเบิ่งได้อันนั้นนะอันนี้ผมบ่ได้อ่าขอโทษขออภัยบ่ว่าสิเป็นทาง อ่าลูกศิษย์ลูกหาท่านเพราะว่าผมกับ ไปฟัง ในคลิปนะเพิ่นบอกฟังเพิ่นเป็นคนเมตตา นะครับ บางผู้บางคนนี่ เขามานี่เป็นเสียเป็นสางกระสร้างบ่เป็นเป็นเสียเป็นสางแบบ เอ่อเป็นเสือสีเท่านะครับ เขามาเขาบ่ฮู้จักได้ว่า เบิ่งเห็นแต่หน้าเนาะบ่ฮู้จักว่าเจ้าสิเป็นผู้ใดล่ะครับมาขอสักเพิ่นก็สักให้ สัก สี่หมื่นกว่าคนนะ จนว่า ราชการ หลวงนะครับ ให้เศร้าสัก เพราะหยังอ่ะ ซักไปลูกศิษย์ท่านไปเป็นโจรก็มีหรือว่าไปเป็นอหย่างเขามาเนาะพี่น้องเนาะยิ่งบ่เข้า อ่า ตำรวจยิ่งบ่เข้าปวดหัวเวียนเก้าจับก็ยากยิ่งก็บ่เข้า คักอีหลีเพิ่นว่า ให้เศร้าสักท้าหลวงพ่อเพิ่นว่าเพิ่นก็บอกให้หลวงพ่อฟัง หลวงพ่อก็เลยเศร้าสัก ตามประวัติว่าสักไปทั้งหมดสี่หมื่นกว่าคน นะครับลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นนะ นะครับ เรื่องความเหนียวความคงกระพันนี่โอ้สุดยอด พระแต่ละองค์หรือว่าพระไม่ว่าสิเป็น เป็นพระผงหรือว่าสิเป็น พระเนื้อดินผสมอหย่างกระสร้างของเพิ่นนะฮะทุกอย่างเพิ่นใส่วิชามนต์พระการพร้อม วิชามนต์พระการนะฮะ ผู้ใดคิดร้ายต่อเฮานะฮะ หรือทำลายเฮานี่ หรือคิดร้าย สิกลับไปหาเขาเลยครับพี่น้องครับ อ่า เป็นบ่ล่ะครับ ที่ย้อนกลับไปหาเขาอืมไอ้ความคิดร้าย เฮาก็เลยหลวงปู่ก็เลยว่า ให้เฮาเฮ็ดแต่ใจทำใจให้สบายสบาย อ่าอืม บ่ไปว่าผู้ใดห้ามจะไปว่าผู้ใดเฮาอย่าไปนินทาว่ากายว่าร้ายผู้อื่นเขา บ่สามารถจะกลับมาหาเฮาเอ่อ ทำมันทำความดีอืม เอ่อแต่ว่าผู้ใดแขวนพระหลวงพ่อกวยนี่โชคลาภทุกผู้ทุกคนครับ บางผู้บางคนถูกลอตเตอรี่นะครับแล้ววันหนักๆก็มีค้าขายก็ร่ำก็รวยนะฮะ นะครับเรื่องของความเมตตาเนี่ยครับเบิ่งข้างในครับ ดูด้านในนะครับพี่น้องครับ มีหอดสายเทียนเป็นเทียนในเนี่ย ผมโมโหพระเอานี้ ได้มาแบบใดได้มากับนั่นแหละ เออแต่ว่าเพิ่นเอาเทียนใส่ ที่ประสงค์อาจจะย่านแตกออกมาข้างนอกหรือว่าลงอาคมอีกผมก็บ่ฮู้จัก เออเฮาก็บ่ฮู้จักนะแต่ว่าในหลวงพ่อกวยเนี่ยสุดยอดอยู่แล้ว นะครับอืม เออ แล้วก็ พระของท่านนะครับ เป็นพระที่ดีทุกด้านนะครับ อ่าท่านก็บอกว่าให้มันทำความดีเด้อนะครับผู้ใดได้พระเพิ่นไป เออบ่แม่นว่า เจ้าเป็นเศรษฐีเจ้ามีเงินแล้วจะได้ของเพิ่นเด้นะครับ อ่าเห็นไหมครับ เบื้องด้านหลังนะฮะด้านหลังนี่จะมีรอยนิ้วมือนะพี่น้องครับรอยนิ้วมือสวยงามมากจริงๆนะครับ ท่านผสมผงใบล้านนะครับผงวิธีเจปัทมังทุกอย่างนะครับท่านเป็นผู้ที่ เก่งนะฮะ เพราะว่า อาจารย์ท่านเยอะ นะครับยังมีเรื่องเล่าของท่านมากมายให้พี่น้องปองไปเขาไปศึกษาเขาไปฟังเขาไปเบิ่งนะครับทาง Google YouTube นะครับพิมพ์ประวัติหลวงพ่อกลวยอะไรเงี้ยจะเห็นหมดเลย จะได้หูนะครับ อ่ะ เวลาเวลากันมาเนาะไล่จอจอจันเลยเข้ามาอืม <laughs> อากาศเปลี่ยนแปลงรักษาสุขภาพนำกันแล้วกันนะครับ อ่ะบ่มีหยังหลายครับคลิปนี้ก็นำพระหลวงพ่อกลวยมาให้พี่น้องปองไป ได้เบิ่งได้ชมคำเป็นเป็นพระ ลีลาจิ๋วนะฮะ <coughs> จิ๋วแต่แจ๋วนะครับ ของหลวงพ่อกลวยนะครับหาได้ยากแล้วนะครับ เอามาให้พี่น้องปองไปได้ชมกันนี่ผมสั่งตลับเงินแล้ว ทำตลับเงินไปหมดละ เอาคืนข้องหมดเลย นะครับอ่ะสุดท้ายนี่ก็ขอ คุณศรีพระรัตนตรัยนะครับ จงดลบันดาลให้ทุกท่านมีแต่ความสุขและก็ สิ่งสำคัญก็คือ ขอให้ หลวงพ่อกลวยวัดโมสิตารามนะครับ คุณพ่อนะเออคุณพ่อก็ได้เด้หลวงปู่ก็ได้หลวงพ่อก็ได้นะเป็นลูกศิษย์ท่าน จงคุ้มครองนะครับแฟนครับ แฟนเพลง เพื่อนๆของอาทิตย์พรนะครับผู้ชมรายการนำขอแต่มีแต่ความสุขความเจริญค้าขายลำลำด้วยๆนะครับแคล้วคลาดทุกสิ่งทุกอย่างพระของเพื่อนนี่ป้องกันผีนะครับพี่น้องครับพวกผีพวกสางพวกคุณไสยนำนะครับสิ่งบดีอย่ามากล่ำมากลายนะครับพี่น้องป้องไปสุปูสุคนนะครับลำลำรวยๆให้ถูกหวยรางวัลใหญ่ๆทุกผู้ทุกคนนะครับเอา ไปก่อนพี่น้องครับคลิปหน้าได้พอกันไหมคลิปนี้นะครับนำพระหลวงพ่อกลวยนะครับ บริน้ำมาอวดเด้แต่มาหาอันมาแผ่บารมีให้พี่น้องปองไปได้เบิ่งกันนะครับไม่ใช่ว่าผมเอาปีหลายแล้วมาอวด โอ้มีหลายแล้วมาอวดเนาะบริว่าอวดนะครับพี่น้องครับอยากเอาบารมีของหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อกลวยนะครับมาแผ่บารมีให้พี่น้องปองไปได้ฮู้ได้เห็น แล้วก็ ให้พี่น้องปองไปได้เบิ่งว่าเออพระมันเป็นจังสี่มีจังสี่มีหลายพิมพ์หลายแบบนะพี่น้องเออเอาไปเบิ่งไปแง่กันกันเอาไปก้อนละพี่น้องปองไปครับขอทุกท่านจะมีแต่ความสุขความจำเริญคลิปหน้าพอกันไหมชื่นชอบหรืออะไรนะครับชื่นชอบนะครับหรือว่าชอบคลิป ให้เป็นกำลังใจของผู้จัดทำไอทิดพรกะกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยคลิปนี้ไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับขอหลวงพ่อกวยวัดโมสีตาราม คุณพ่อหลวงพ่อหลวงปู่พ่อปู่กวยนะครับ จง คุ้มครองทุกๆท่านนะครับที่ชม ให้มีแต่ความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่จนไม่ป่วยนะครับเงินทองไหลมาเทมาทำอะไรให้มีแต่ความสำเร็จสวัสดีครับ